สวัสดีจ้าวันนี้จะมาร้องเพลงหญิงลันลาแบบเป็นแบบสดๆนะจ๊ะ ก็จะมีดนตรีประกอบด้วยก็ อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปลันลาตามภาษาคนโสด หนุ่มคนไหนจ้องจะขอเบอร์ น้องเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธ เล่นตัวก่อนอย่างงอนนะขอโทษ เดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรถหรูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบคนขี้เหงาฉันชอบคนชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงร่า ดื่มกันบ้างและเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ฉันไม่แค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ เต้นเฮฮาโนราปีนี้หน้าเวทีถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปละกันขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรถหรูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบคนขี้เหงาฉันชอบคนชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงร่า ดื่มกันบ้างและเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาที่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ พาขึ้นหาโนราปีนี้หน้าเวทีถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกันขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบคนขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเป่าเที่ยวให้ใจเริงร่า ลืมกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ พาอ้ายขึ้นสวรรค์ แล้วก็ขอฝากติดตามด้วยนะกับ เพิ่งอัดเป็นคลิปแรกนี่แหละ